สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาขับ Grab เช่นเคยนะครับผมก็พบกับผมครับนายหยองนะฮะ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีออเดอร์เข้าเลยนะครับ ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเนาะก็ใช้เวลาสิบหกนาทีแล้วยังไม่มีออเดอร์เข้าเดี๋ยวถ้ามีออเดอร์เข้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ส่งออเดอร์นะครับผมไปยังไงก็ รอชมครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็ยังไม่มีออเดอร์เข้าเลยนะครับผม ก็เลยเปิด Shopee ช่วยไม่รู้ว่าจะมีออเดอร์ไหม Shopee นะครับ ช่วงนี้ก็ เหมือนคนสั่งน้อยลงเนาะ นะครับน่าจะติดช่วงเทศกาลกินเจด้วยหรือเปล่า <laughs> ไปครับผม รอต่อไป นะครับหลังจากรอมาก็ สามสิบเก้านาทีนะครับตั้งแต่เปิดแต่แปดโมงตอนนี้แปดโมงสามสิบเก้านะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์นะครับผมได้ข้าวมันไก่นะครับร้านข้าวมันไก่ยกนอกนะครับผมแต่อ่าเจ็ดสิบเอ็ดบาทน่าจะส่งไกลอยู่นะไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ได้แล้วครับหนึ่งออเดอร์
เมื่อกี้เข้าเหรอกำลังตีนั้นอยู่
สองสี่แปดครับ อ่าอันนี้ใช่ไหมฮะ ได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึง บ้านลูกค้าละ ว้าวบริษัทอะไรอ่ะฟานเทคเหรอ อืม ฟานเทคเจอแล้ว โพลิเมอร์ สวัสดีครับ อ่ามาส่งอาหารครับลูกค้าบอกให้เอาไว้ฝากไว้ป้อม
โอเคครับ
ครับผม ถึงแล้ว เรียบร้อย ขออนุญาตวางไว้นึงนะครับ ตรงนี้นะ
ครับ ของใครไม่รู้ มีชื่อไหม
อ่าชื่อเขาเขียนว่าชื่อเมย์
ของคุณเมย์
ครับผม ชื่อชื่อใน Grab นะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวโทรบอกนะ สวัสดีครับ ผมแก๊ปนะครับผมเอาวางไว้หน้าป้อมยามแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่บริษัทฟันเทคเนาะกลัวไปอีกบริษัทหนึ่ง
อ๋อบอเอ
ฟันเทคเนาะ
ครับฟานฟานเทคครับผมไอ้ที่เป็นโลโลโก้สีแดงน้ำเงินใช่ไหมฮะ
อ่าโอเค ใช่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 
อ๋อ โอเคครับผม
เพราะว่าบางเจ้าเขาไปทิฟฟานี่อีกเจ้าอีกอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม
อ๋อครับผม
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
จ้าจ้าจ้า
ถูกไหม
ถูกครับ
แต่มีอยู่ชื่อคุณเมย์อะ
มีใช่
เขาเป็นเซลล์
อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> โทรแจ้งก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาหาไม่เจอเผื่อผิดบริษัท <laughs> ครับผม ตอนนี้นะครับก็จบไปหนึ่งออเดอร์นะครับได้เจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับผม ไปเดี๋ยวเรารอออเดอร์สองกันดีกว่าว่าเราจะได้ออเดอร์อะไรนะครับผม อันนี้ออเดอร์แรกก็เป็น food แล้วนะไปเดี๋ยวรอออเดอร์สองครับตอนนี้ก็ขับมาไกลมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวขอกลับไปจุดจุดเดิมก่อนครับผมไปแล้วครับ หลังจากไปส่งออเดอร์แรกมานะครับผม ก็ไม่มีออเดอร์เด้งเลยนะครับ เฮ้ยถ้าไม่มีเด้งจะพาไปเที่ยวน้ำตกดีมั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผมรอดูออเดอร์ต่อไปครับไม่ได้สักทีเลยนะ ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบแปดแล้วไปรอชมครับ หลังจากนั่งรอพักหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วครับออเดอร์หนึ่งนะครับผมเป็นของ Shopee นะครับ อ้าย Grab ไม่เข้าเลยไปเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์ Shopee นะครับผม นะครับออเดอร์ Shopee มันก็ต้องใส่ชุด Shopee นะครับผม <laughs> วิ่งเอาทุกงานนะครับผมถ้าไม่ได้ ทำไปเปิดหลายแอปก็ไม่ได้ตังค์นะฮะไปเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ดีกว่านะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ จะถึงปั๊มแล้ว นะครับ ไปรับออเดอร์กาแฟผัดไทยกัน ตอนนี้จำได้ครับมารับบ่อย ออเดอร์ Shopee น่าจะได้รอแหละ เขาไม่น่าทำไว้หรอก <laughs> นี่ก็ถึงแล้วนะครับผม อ่า มาถึงคำสั่งซื้อพร้อมพอดีนะครับ ไปรับออเดอร์กัน อ่าหกสองแปดนะ ครับ อ๋อโอเคครับ ครับ ครับผม ต้องถ่ายรูปก่อนนะฮะ ไปครับเราไปส่งออเดอร์ Shopee กัน ตอนนี้เราก็ได้รับสินค้าละ เอ่อรอบนี้ไม่ได้รอนะครับ อันนี้เขาทำไปแล้ว ก็ดีไป ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกออเดอร์ก็จะดีมากเลยนะ <laughs> พวกน้ำนี่ก็ขนระวังนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะร่วงอาจจะหกได้นะครับ ก็กลัวเหมือนกัน ไปไปส่งออเดอร์ที่สองกันครับ Shopee บ้านลูกค้าอยู่ไหนเอ่ย ต้องยูเทิร์นนะ อันนี้ก็หลงนิดหน่อยนะครับ อ่าเขาปักมาบริษัท อ่า เป็นโรงงานเคมีนะครับ อ่า เขาอยู่ข้างในตึกเหรอ มาตรงนี้ก่อนแล้วแหละ โทรหาลูกค้าหน่อยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับใช่บริษัท คิว เอ็ม บี ไหมครับ
ค่ะ พีเอ็ม
อ่ะ
บี ค่ะรังสิตแมน
อ๋อผม ผมอยู่หน้าหน้า
อยู่
หน้าโรงงานแล้ว
อ่ารอสักครู่นะคะ
ครับผม ตอนนี้ก็ต้องรอลูกค้าเดินออกมานะเพราะว่า อ่า เก็บเงินสดไหมไม่เก็บนะครับ น่าจะกำลังเดินออกมา ตอนนี้ก็น่าจะใช่ลูกค้าน่าจะมาแล้ว ออเดอร์เมื่อกี้เขาก็ให้รปภมาเอานะฮะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ <laughs> นะครับก็ถือว่าส่งเสร็จไปแล้วครับ ออเดอร์ที่สองนะครับผม Shopee ไปเดี๋ยวเรารอออเดอร์ Grab กันต่อครับ ออเดอร์ Grab กับ Shopee ใครจะได้ก่อนกันเรามาดูนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ออเดอร์ที่สามแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับ Shopee กันต่อครับตอนนี้ Grab เงียบมากๆเลยนะครับผม ไปรับกันครับ งานนี้ก็ ยี่สิบห้าบาทนะครับผม ก็รวมรอบแล้วมันทั้งหมดเอ่อเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะครับ เก้าสิบหกบาท โอ้ก็ได้ร้อยกว่าบาทละ อย่างดีครับที่ได้ร้อยกว่าบาทก็ถือว่าไปค่ากับข้าวกับปลาไปนะครับผม ตอนนี้ก็ช่วงสิบโมงเนาะ เดี๋ยวก็วิ่งอีกสักถึงสิบเอ็ดโมง แล้วก็นอนแล้วครับผมเพราะว่าผมต้องไปทำงานกลางคืนอีก ไปครับไปรับออเดอร์กัน ไปครับตอนนี้ไปรับอ่าน้ำปั่นร้านนี้มารับบ่อยอยู่นะครับผม ร้านนี้พนักงานน่ารักนะฮะ เฮ้ย ไปครับ พนักงานสวยบอกต่อนะครับผม ถึงแล้วร้านนี้นะครับ อ่า Shopee หนึ่งสามเจ็ดครับ
เลขสมาชิกครับ รหัสที่สี่ครับห้าสี่นะครับ
เดี๋ยวต้องรออเดอร์แป๊บนึงนะครับผมเพราะว่า น่าจะนานอยู่หลายหลายคิวนะครับ ไปครับเดี๋ยวได้ของเดี๋ยวเราไปกันนะเดี๋ยวรอของแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์แล้วนะครับผม ออเดอร์ Shopee นะฮะ โอ้ยยังไม่อยากได้ออเดอร์เลยอยากนั่งกันนานนานๆ ม เพราะว่า พนักงานสาวน่ารักนะฮะ <laughs> อ่าไป เอาเราไปส่งกันต่อนะครับ กลับบ้านคงไม่หัวแตกนะ <laughs> เออ โอ้ย เต็มหมดเลยอ่ะป้าผม ไปครับ ไปส่งออเดอร์ต่อไปกัน อาจจะได้ โอเคอยู่ ครับหลังจากไปรับออเดอร์จากร้านมินิแบร์มานะครับผม ก็กำลังจะไปส่งลูกค้านะครับ แต่ร้านมินิแบร์แนะนำเลยนะใครอยากจะไปรับประทานนะเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะแต่ว่า พนักงานเขาสวยครับ <laughs> เออโอเคนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์นี้กันนะครับผม ใช่ เมียผมเห็นคลิปนี้นะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ว้า ต้องค่อยหยอดนะเป็นน้ำมันเป็นพวกอ่าน้ำชากาแฟอะไรพวกนี้ต้องค่อยๆผมกลัวไม่กระชอกออกนะครับผม แต่จริงๆมันก็แน่นหนาแหละร้านเขาแพ็คมาดีนะครับ นี่ลูกค้าอยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะอยู่โรงเรียนนี้แน่เลย ผมคิดว่านะ น่าจะใช่ จอดนี่แล้วกัน เข้ามาด้านในสุด อ่าอ๋อนู่นอยู่นู่นนี่เอง เจอลูกค้าแล้วครับ มาแล้วครับ <laughs>
ใช่แล้วผู้กองเขาชั่วคราวแป๊บเดียว
เออเขาแค่มาล้างไม่ถึงจ่อยไม่ถึงชั่วโมงบางที
แต่ก็ทำไปแล้วก็คงไม่รื้อแหละ
รู้ใครก็รู้เลยค่ะกูไม่รู้กับมึงละ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
นี่ค่ะเอาไปก่อนสองแก้วแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่อีกสองขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ไงถ้ามาพรุ่งนี้มึงไปนู่นมึงทำไม่ได้หรอก
อ๋อลูกค้าผมลืมถ่ายรูป
มึงไปนู่น
<laughs> ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่งั้นก็ทำเป็นทำเป็นสองข้างแล้วทำช่องให้เขาเดินแค่นั้นพอ เขาจัดการอ่ะเข้าใจป่ะ ทำสองฝั่ง สิบโมงกว่าแล้ว มาจากข้าวเที่ยง
ตอนนี้ก็ออเดอร์ที่สามจบแล้วนะครับผม วิ่งตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่ะจนจนตอนนี้สิบสิบโมงสิบเจ็ดเพิ่งได้สามออเดอร์นะครับผม ก็คือได้ Shopee นะครับผมได้ Shopee รัวๆเลยสองออเดอร์นะครับผม แล้ว Grab นี่ได้ออเดอร์เดียวมั้ง เป็นออเดอร์แรกเลย Grab อ่ะ แต่คือ ไม่มีเด้งเข้าแล้วครับ แต่เขาคนบอกตอนนี้เอาตรงๆนะฮะคือ Grab นี่ก็ คนขับมันเยอะกว่ายอดออเดอร์แล้วผมก็อย่างว่าเลยเนาะ มันก็จะแย่งออเดอร์กันประมาณนี้ครับ ก็ต้องขับหลายๆแอปเนาะใครที่จะวิ่งแบบนี้ก็ลองดูครับผมก็ลองหลายๆแอปดู แต่ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะผมผมก็วิ่งแต่ Shopee ด้วย Grab ด้วยแล้วก็ Bolt ด้วยนะครับแต่ตอนแรกว่าจะสมัคร LINE MAN ด้วยแต่ว่า LINE MAN มัน iOS มันโหลดไม่ได้ฮะ ผมก็เลยสมัครไม่ได้ผมเข้าไปใน App Store ก็หาโหลดแอปของ LINE MAN Driver ไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องวิ่งได้แค่นี้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปรอออเดอร์ที่สี่กันแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องปิดกล้องนอนนะครับผมเดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่ามันจะได้ไหมนะครับผมออเดอร์ที่สี่ ไปกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ Shopee อีกแล้วนะครับผม Grab ไม่เด้งเลย ได้ Shopee นะครับผม อ่ายอดนี้ก็ห้าสิบเก้าบาทน่าจะส่งไกลน่าดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป รับชมกันครับ นี่ก็ใกล้ถึงร้านค้าแล้ว เออร้านอะไรนะ เจ๊การเหรอ ตรงไหนอ่ะ เจ๊การอาหารตามสั่ง เจ๊การเจ๊การ เออ อาจจะทางหน้า
กระแบงกระดู
เอ๊
อะไรคะหาอะไรคะ
ร้านเจ๊การอยู่ไหนนะ
โน่น
อ๋อ
เต็นเต็นเต็น ร้านเต็นอ่ะ
ร้านเต็นท์เหรอครับ
เนี่ยร้านข้าวร้านเต็นอ่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับผม หาไม่เจอ อ่าใช่ร้านเจ๊การไหมครับ โอเคครับ หาเมื่อกี้เลยไป ครับผม
ไม่เคยมาเลยครับ
ไม่เคยมาครับเพิ่งมารับ
ครับจำได้แล้วมั้งนะ
ครับผม
เจ๊การคนสวยจำได้นะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปแล้ว ครับ
มี LINE MAN ด้วยเหรอครับ
อะไรครับ
วิ่ง Grab ด้วยเหรอครับ
เอ่อ Grab กับ Shopee ครับ ครับผม ดูก่อน ตอนนี้ก็ได้ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกัน
เกมอ่ะ ปล่อยให้ปล่อยให้กินเกมซะอิ่มเลย
อ่า
ซื้อหวานเย็นไปให้ แล้ว
อ่า บ้านอาทิตย์เท่าไหร่ เก้ากิโล นี่แหละ Let's go ทั้งหมดเก้ากิโลนะครับผม ไปกัน ตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับ บริษัทอ่า เอ๊ะเป็นบริษัทนี่หว่าให้เขาโทรหาลูกค้า บริษัทออโตโมทีฟ สวัสดีครับผม Shopee ครับ
ฮัลโหลครับ ครับผมพี่ส่งได้ที่ป้อมรปภได้ไหม
อ่า ใช่ใช่ออโตโมทีฟไหมฮะ
อ่า ดี ซี แอล ไม่ใช่ครับ Automotive นั่นอีกโรงหนึ่งอันนั้นสีน้ำเงินใช่ไหมของผมต้องเลยมาอีกครับ
อ๋อเข้าเข้าทางกั้นสีแดงๆเข้าไปใช่ไหมฮะ
เลย อ่าใช่ครับเลยมาตรงเจอทางสามแยกตรงที่เขากั้นสีแดงเลี้ยวซ้ายครับจะมีอีกสองโรงของผมสีส้มนะครับ
เลยเลยเลยโมโมโตโมทีฟไปเข้าไปเหรอครับ
ใช่เลยเข้ามาครับเลยตรงเลยเข้ามาทางนั้นเลยตรงเส้นหน้าบริษัทเขาเลย
อ่าชื่อชื่อบริษัทอะไรนะ G A จี พี แอล
อ่า D ครับ ดี ซี แอล ครับดีซี
อ๋อดีซี
แอล
แอล
ใช่ครับ ตรงเข้ามาเจอสามแยกพี่จะเลี้ยวซ้ายเลยครับไอ้ตรงที่เขากั้นน่ะทางหน้าบริษัทเขาอ่ะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณครับผม
อ่าเขาเลี้ยวซ้ายมาเลยครับสีส้มๆนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ว้าว สีส้มข้างใน ตรงนี้ก็หลายบริษัทเหมือนกันนะ เฮ้ยอ๋อ ใช่หรือเปล่า อ๋อเนี่ย โอ้นะครับ ซื้อจุดจัดส่ง นี่ครับผม ขอบคุณครับ
นี่นะครับ
ใช่ใช่ครับ อ๋อพี่ครับ <laughs> ผมลืมถ่ายรูป ผมไม่ค่อยได้รับ Shopee
อ๋อ ผมเพิ่งสั่งครั้งแรกเหมือนกันลองสั่งดูครับ
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม
ได้แล้ว ตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้วครับหนึ่งออเดอร์นะครับผม อันนี้ออเดอร์ที่เท่าไหร่นะสี่หรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมต้องปิดแอปแล้วครับ เพราะว่า เอ่อน้ำมันรถผมก็พริบแล้วฮะ ผมก็ต้องหาปั๊มแล้วตอนเนี้ย เออ ไปครับ ตอนนี้น้ำมันผมก็ใกล้หมดแล้ว ขออย่างเดียวขอให้ผมถึงบ้าน เออเหลือหนึ่งขีดครับผมหนึ่งขีดกระพริบ เพราะตอนแรกก็ว่าจะแวะเติมครับ แล้วปั๊มคนเยอะมากครับผม ก็เลยไม่ได้เติมนะครับผม เออ แต่ตอนขี่มาผมก็ไม่แน่ใจว่าอะไรร่วงนะ ไม่น่ามีอะไรร่วง ไปกันนะครับ เอ๊ะ มาทางถูกป่าวะ เอาแล้ว หลงแล้ว วันนี้นะครับสรุปก็ได้สี่ออเดอร์นะครับผม ก็ได้ Grab หนึ่งออเดอร์นะครับผมก็เก็บได้ทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับผม ส่วน Shopee นะครับผมได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับผม รวมทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อย แปดสิบบาทนะครับผม ก็ยังดีนะครับผม ก็พอได้ค่ากับข้าวได้สี่งานนะครับ วิ่งตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับผม โอ้ย มันไม่ค่อยจะเด้งนะครับผม ก็ยังไงนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ขอฝากนะครับผม กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าใครอยากผม วิ่งทั้งวันหรือว่าแบบ ดูว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอ ลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย